ไอ้ปลานี่เลยมีปลานี่เลยเห็นไร
ปลาอะไรปลาอะไร นี่เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ รู้ไหม
ขานปยางมันก็สีเสีย
สีเสียดเหรอ อ๋อไหนดูดิโอ้ลูกมันนี่อุ้ยสีสวยมากอุ้ย
ลองทิมนะครับ
พอทิมได้เหรอโอ้ย นี่ครับโอ้ลูกปลาสีเสียดใช่แล้ว ปลาสีเสียดฮะ ปลาสีเสียด เป็นปลาใหญ่นะปลาสีเสียดเนี่ยฮะ แต่นี่คือลูกของมันนะครับ โอ้ยเพิ่งติดเบ็ดขึ้นมาครับ เขาบอกมัน โอ้มันจะมีตรงหนังมันจะ ตรงสันหลังมันจะมีก้างนะฮะทิ่มได้นะฮะ